เบี้ยผู้สูงอายุ ล่าสุดเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด คน สี่ กลุ่มนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกสิทธิ์ ดูเลยเป็นคุณไหม สี่ กลุ่มคนนี้ถูกยกเลิกสิทธิ์ในเดือนสิงหาคมสำหรับคนที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุครับ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะได้เบี้ยผู้สูงอายุต่อไป ไม่อยากโดนยกเลิกสิทธิ์ ต้องเข้าใจคลิปนี้แล้วดูให้จบให้ครบทุกข้อครับ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยบางข้อก็แก้ไขได้ บางข้อก็แก้ไขไม่ได้นะครับ แต่ทุกข้อเนี่ยคุณต้องรู้เพื่อที่จะไม่โดนยกเลิกสิทธิ์ และไม่ได้เงินในเดือนสิงหาคมนะครับ โอเค มาดูกันครับในกลุ่มคนที่หนึ่งที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์ ก็คือกลุ่มที่ ผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่นะครับ คือตรงนี้เนี่ย ใครที่มีการเสียชีวิตไปนะครับสำหรับ เงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย เมื่อเสียชีวิตปุ๊บ เงินก็จะตัดออกไปทันทีนะครับ จะไม่สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องได้อีก นะ ตรงนี้คุณต้องเข้าใจอย่างยิ่งครับว่ามันมีผลโดยตรงแบบนี้นะ กรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ เสียชีวิตลงนะครับ หากเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ได้เงินนะครับกรณีของสิงหาคมนะ ก็จะเสียชีวิต ก่อนที่จะถึงวันได้เงินในเดือนสิงหาคมเนี่ย ก็สามารถได้เงินในเดือนสิงหาคมเดือนสุดท้ายนะครับ แต่ก็ต้องมีพยานรับรองสองคนนะครับ มีลายลักษณ์อักษรเจตจำนง แบบทายาทที่โดยธรรมนะครับ ที่มอบด้วยกฎหมายนะ ก็จะโอนเข้าเงินบัญชีได้เลย อันนี้เนี่ยคือในกรณีนี้ ข้อนี้เนี่ยทำไมถึงบอกว่ายกเลิกสิทธิ์นะ เพราะว่า มีการกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนครับ ว่าถ้าหากว่าผู้สูงอายุเนี่ย ที่มีการเสียชีวิตนะครับ มีการกำหนดตั้งแต่ตอนลงทะเบียนแล้วนะครับ ว่า ตอนที่ลงทะเบียนเนี่ยรัฐมีการพูดเอาไว้ครับ ว่าใครที่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุวันใดวันหนึ่งเนี่ยหากเดือนไหน เดือนไหนมีการเสียชีวิตลงนะครับ เมื่อมีการเสียชีวิตลง ในเดือนไหนก็แล้วแต่ พอเสียชีวิตปุ๊บนะครับ ก็จะทำให้ไม่ได้เงินทันที แล้วก็จะโดนยกเลิกสิทธิ์ทันที แต่ตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่พอมันเกิดแล้ว ก็ตามนั้นนะครับ นี่คือข้อแรกกลุ่มคนที่โดนยกเลิกสิทธิ์ครับ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองที่โดนยกเลิกสิทธิ์ครับ คือกลุ่มที่ขอสละสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามีคนขอสละสิทธิ์ด้วยเหรอ มีครับ และบางคนเนี่ยก็ไปแจ้งยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุด้วย ทีนี้การที่จะไปขอสละสิทธิ์หรือว่าแจ้งยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย คือมันมีสิทธิประโยชน์ที่คุณได้รับด้วยนะครับมาดูข้อมูลตรงนี้ กรณีผู้สูงอายุแจ้งเรื่องขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยก็คือ ได้ทำการขอไปแล้วใช่ไหมครับที่สำนักงานเขตและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วต้องการหากประสงค์จะยกเลิกการรับเบี้ยผู้สูงอายุ สามารถแจ้งยกเลิกได้ที่สำนักงานเขต หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆครับ หรือหากผู้สูงอายุต้องการบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุ เข้ากองทุนผู้สูงอายุ นี่ครับ บางคนต้องการแบบนี้ สามารถติดต่อขอบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนมาที่หน่วยงานที่ท่านได้ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุไว้ ได้แก่สำนักงานเทศบาลที่ทำการอบต.สำนักงานเขต ซึ่งผู้บริจาคเนี่ยจะได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติ และหักลดหย่อนภาษีหนึ่งเท่าตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด นะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยนี่ครับ ถ้าหากว่าคุณมีการสละสิทธิ์และแจ้งยกเลิก จะได้เหรียญเชิดชูเกียรติครับ และหักลดหย่อนภาษีหนึ่งเท่า บางคนคำนวณแล้วนะครับ การหักภาษีหนึ่งเท่าเนี่ย ลูกหลานได้ประโยชน์มากขึ้นก็ มุ่งไปทางนี้นะครับ เหรียญเชิดชูเกียรติอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่บางคนก็ชอบนะครับ เพราะว่ามันก็ทำให้ เราได้เห็น ครับ คือได้ภูมิใจที่เราได้ทำเพื่อสังคมนะครับ อ่านี่ก็คือในส่วนของข้อที่สองครับ ซึ่งหากว่าต้องการจะขอสละสิทธิ์ก็สามารถทำได้ตลอด นะในกรณีที่คุณได้รับ เบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วนะ ก็ไปขอสละสิทธิ์หรือแจ้งยกเลิกได้ทุกเมื่อนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเกิดตรงนี้เนี่ย ถ้าแจ้งยกเลิกไปแล้วเนี่ย ถ้าเอากลับมาเนี่ยมันก็ต้องเสียเวลาทำข้อมูลนะครับ แนะนำว่าตัดสินใจให้แน่ๆไปเลยนะครับ ว่าต้องการจะยกเลิกหรือต้องการที่จะใช้ ต่อนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย หากว่าต้องการที่จะยกเลิก ก็ต้อง ไปแจ้งยกเลิกนะครับ เอาให้แน่ๆนะ ตรงนี้ต้องตัดสินใจให้ดีๆนะครับ ในส่วนของข้อที่สองครับ กลุ่มที่โดนยกเลิกสิทธิ์คือกลุ่มที่ ขอสละสิทธิ์แล้วก็แจ้งยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุ กลุ่มที่สามที่โดนยกเลิกครับ ไม่ได้เงินก็คือกลุ่มคนที่ บัญชีธนาคารที่ไว้รับเงินของผู้สูงอายุท่านนั้นๆ มีการปิดใช้งานไป หรือบัญชีมีการถูกอายัดครับ เป็นเหตุให้เงินเนี่ยโอนเข้าไม่ได้ บัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับภาครัฐตอนไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุถูกปิดใช้งานไปแล้ว หรือเผลอปิดใช้งานบัญชีไป นะครับทำการที่จะปิดผนึกบัญชีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะคุณอาจจะโดนมิจฉาชีพโทรเข้ามา แล้วคุณก็ทำการระงับ นะ พอคุณทำการระงับ อะไรพวกนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จะทำให้บัญชี โดนปิดไปชั่วคราวครับตรงนี้เนี่ยคุณต้องไปแจ้งทำการปิดชั่วคราวออกไปให้บัญชีกลับมาเปิดใช้งานตามปกติ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมองว่าเหมือนจะโดนยกเลิกใช่เหรอมันโดนยกเลิกเฉพาะแค่ในเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาดังนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากจะพลาดในส่วนของตรงนี้ที่จะไม่ได้รับเงินเนี่ย ก็แนะนำว่าให้คุณทำการ จัดการให้เรียบร้อยครับโดยการเช็คบัญชีธนาคารที่คุณไว้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุว่าบัญชีธนาคารของคุณนั้นมีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่า บัญชีมีความเคลื่อนไหวอยู่อย่างเป็นปกติไหมลองโอนเงินเข้าไปเนี่ยมันโอนเข้าไปได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าโอนเงินเข้าไปได้บัญชีไม่มีปัญหาคุณจะสามารถได้เงินได้อย่างแน่นอนครับแต่ถ้าโอนเงินไม่ได้บัญชีมีปัญหาตรงนี้คุณต้องไปทำการแก้ไขให้เรียบร้อยไม่งั้นเนี่ยจะตกอยู่ในกลุ่มที่โดนยกเลิก ตรงนี้ได้ก็คือยกเลิกการได้เงิน นะดังนั้นถ้าไม่อยากพลาดตรงนี้ครับเช็คบัญชีให้ดีๆเพื่อจะพร้อมที่จะเตรียมรับเงินครับนี่คือกลุ่มที่สาม ที่โดนยกเลิกในส่วนตรงนี้ กลุ่มที่สี่ครับ กลุ่มที่ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วแต่อายุยังไม่ถึงหกสิบหรืออายุต่ำกว่าหกสิบปีนะครับคุณอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่ามีคนคุณอยากอยู่ในกลุ่มไหนบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะอยากจะฟังทุกท่านเหมือนกัน ตรงนี้สำหรับกลุ่มนี้ครับเบี้ยผู้สูงอายุ ในกลุ่มนี้เนี่ยคืออายุยังไม่ถึงหกสิบหมายความว่าคุณอาจจะไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่อายุห้าสิบเก้า ซึ่งสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับแล้ว ในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณก็ยังอายุไม่ครบหกสิบปีเต็มด้วย ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยก็จะยังไม่ได้เงินก็เปรียบเสมือนโดนยกเลิกสิทธิ์ไป แต่ไม่ใช่ว่าโดนยกเลิกสิทธิ์ตลอดนะก็คือพออายุคุณถึงหกสิบปีปุ๊บก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะได้เงิน ตามปกติได้นะครับแต่ที่คุณยังไม่ได้เงินเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคุณไปลงทะเบียนแล้วเขายังไม่ให้นะครับเขาให้แน่แต่จะให้ตอนเมื่อคุณอายุหกสิบปีเต็มเท่านั้นนะครับนี่คือกฎที่กำหนดมาชัดเจนเพราะว่าเบี้ยผู้สูงอายุให้สำหรับคนที่เป็นสัญชาติไทยและอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ ซึ่งการจะได้เงิน ก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่คุณจะต้องรู้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ฝากกับทุกท่านเอาไว้นะครับสำหรับสี่ข้อนี้เนี่ยก็ข้อทุกข้อ ยังสามารถแก้ไขได้นะครับในแต่ละข้อ กลุ่มที่จะขอสละสิทธิ์อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าถ้ามันจะมีบางข้ออย่างถ้าเสียชีวิตอันนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ได้ครับก็เป็นเหตุสุดวิสัย แต่ในส่วนของข้อที่ สามารถที่จะ จัดการนะครับถ้าจะไปแย่งยกเลิกเนี่ยก็ต้องคุยกันในครอบครัวให้ดีๆนะครับใครจะไปแย่งยกเลิกก็ต้องคุยให้ดีๆก่อนจะไปยกเลิกนะข้อสองแล้วข้อสามบัญชีธนาคารเช็คให้เรียบร้อยว่าเปิดใช้งานหรือเปล่า นะครับเปิดใช้งานปุ๊บจะได้พร้อมรับเงินแล้วก็สี่ จะได้ เงินก็ต่อเมื่อหกสิบปีขึ้นไปถ้าอายุต่ำกว่าหกสิบปีนะครับห้าสิบเก้าเนี่ยก็จะยังไม่ได้เงินอันนี้ต้องเข้าใจนะครับจะโดนยกเลิกสิทธิ์ไปก่อนแต่เดี๋ยวพอหกสิบก็กลับมาได้เงินตามปกติครับโอเคนี่ข้อมูลสำคัญครับล่าสุดที่ฝากท่านสงสัยส่วนไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ